บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากวันช้างไทย ช้างเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญของชาติตั้งแต่อดีต สืบเนื่องจากช้างคือสัตว์ที่ได้รับเกียรติให้เป็นสัตว์คู่พระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยมาอย่างช้านาน ช้างจึงเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ประจำชาติไทยที่รู้จักกันไปทั่วโลก
สิบสาม มีนาคม เป็นวันที่ระลึกให้คนไทยทั้งหลายทั้งมวลได้รำลึกถึงช้าง แล้วช้างก็มีความผูกพันกับคนไทย และบรรพบุรุษไทยมาตลอด ตอนนี้ช้างในประเทศไทยมีแค่ สามพัน ตัว ถึงเวลาครับที่พี่น้องชาวไทยทั้งหลาย จะต้องร่วมกันอนุรักษ์ช้างเพื่อให้อยู่คู่กับเมืองไทยตลอดไป
แต่ด้วยปัจจุบันช้างได้ลดจำนวนลงอย่างมาก ทั้งจากฝีมือมนุษย์และการขาดแคลนอาหาร เนื่องจากป่าไม้ถูกทำลาย คณะอนุกรรมการประสานงานการอนุรักษ์ช้างไทย ภาครัฐและภาคเอกชน จึงได้พิจารณาจัดตั้งวันที่ สิบสาม มีนาคมของทุกปี เป็นวันช้างไทย เพื่อให้ประชาชนคนไทยหันมาสนใจช้างไทย ตลอดจนให้ความสำคัญต่อการให้ความช่วยเหลือและอนุรักษ์ช้างไทยกันมากยิ่งขึ้น
อยากให้ทุกคนได้ช่วยช้าง โดยเฉพาะช้างกุยบุรีของเรา ลองมาช่วยกันสร้างแหล่งอาหาร สร้างฝาย ทำโป่ง แล้วก็มาช่วยช้างที่กุยบุรี เพื่อให้กุยบุรีของเรา รวมทั้งเมืองไทย มีช้างที่จะอยู่คู่กับคนไทยตลอด
ไทยเบฟขอบันทึก วันช้างไทยเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน